ว่าผู้ใดสิเจ็บท้องทาเนาะ พี่คำพองเอ๋ย กินสะเด้อยังเขาพวงเดียวมาส่งอันนวลมาส่งแล้วเขากินสะเด้อ กินเห็นมันอิ่มอิ่มจังสิมีแห้งเฮ็ดงานได้เนาะ พี่คำพองเอ๋ยบ่มีแต่เขาเด้เสื้อผ้านวลเก่ามาส่ง ส่งสะเด้อแผ่นพื้นผ้า ว่ากี่คำในหลายแค้นเด้อเอาไปลืมเอาน้ำมาให้เล่ามานี่ แค้นเขาตายเด้อบ่มีน้ำกินก็ลืมเอาน้ำมา <laughs> ได้ตั้งแต่เขามาส่งตำบักมุงเผ็ดบ่ เอาเผ็ดก็กินรสมันจังแข็งแห้งคนว่าเนาะ พี่คำพองเอ๋ย ส่งสะเดอแผ่นผ่านผืนน้องได้แต่งมา บ่ต้องกลัวรอกจ้าว่าคนอื่นสิมาเห็นบ่มีไผนำมานวลลักมาผู้เดียวน้องลั่นทวนก็บ่ได้มา เดี๋ยวนี้เท่าอำนาจกับไปเก็บเงินอยู่พุ่นอยู่ทางบ้านอันน้องแสงพูดบอดพุ่นเพิ่นว่าที่ไปทางนั้นบ่ได้มาพี่เพิ่นว่า คือผ้าแพร่มันแอวก็คือได้ละเนาะ พี่คำพองเอ๋ยสงสารเด้อแผ่นผ่านผืนน้องได้เต็มมา บ่ต้องย่านดอกค่ะว่าคนอื่นสิมาเห็น บ่ต้องอยากให้มาเห็น อย่า เอา คือส่งสิแค้นแท้ เอาตีหลังให้ขั้นบ่ตีหลังเราสิบ่แค้นเขาตายบ่ตีแล้วโลดเนาะเอา ตายตื้มซะบ่ พี่คำพองเอ๋ยบ่มีไผมานำนวลนางมาคนเดียวบ่เกี่ยวไอ้เฮ้ยสิมาพอ ฮะ แค่นี้หลีมาใจ เขาพี่หลีมาใจ พี่คำพองเอ๋ยเงินพอใจ แล้วแข่งเขาอีหลี นวลเต็มใจออกมาให้ กินสะเดิน ได้ยินบ่ จะกินเฝ้าหลายกินข้ามไงมันก็แค้นตายตัว
หิวแห้ง
มันหิวแห้ง บ่แม่นเห็นหน้านวลซื่อๆบ่เนาะก็กินเก่าข้ามไงเลยแค้นย่านมันเห็นหน้านวลนั่นอยู่เนาะ พี่คำพองเอ๋ยกินสะเดินยังเข้าสิมีแห้งได้สู่ต่อ ได้ยินบ่ขยันเจ้าบ่มีแห้งสิเฮ็ดเวียกเกี่ยวเข่าซะเนาะ พี่คำพองเอ๋ยบ่ต้องกลัวไผสิพอ นวล นางนี่ ได้ บอกซื่อๆหลุดน้อยแม่ แต่ว่าไปเห็นเล่าข่อยเป็นคือเป็นตาหักตาแพงข่อยว่าอันว่าโลดเนาะว่าหักแพงซื่อๆบ่ได้มักเนาะ หักกับมักบ่คือกันเด้เนาะ นวลนางนี่แม่นละหักแพง โอ้ยเด้นวล โอ้ยเอ้ยโอ้ยวาสนา บ่คงสิได้เออ หักแพงซื่อๆแล้วบ่แม่นมักเนาะ นั่นเพิ่นว่าหักกับมักบ่คือกันเนาะ เอาด้วยความหักว่าเจ้ามาทำการทำงานน่วงสงสารน่วงนี้ตนเลยเอาเขามาส่งเสื้อผ้านวลก็ไม่เปลี่ยนเจ้าคือสิมีผ้ามาสุดเดียวเนาะ
เอาไม้มาอีกหนึ่งบ่ได้บ่ไม้อันเดียวญาติกันอยู่ กินเข่าให้มันอิ่มก่อนเด้อ แนมทางเลยย่านอำนาจมาเห็น ย่านอำนาจมาเห็นตอนกินเข่า
อำนาจไปเก็บเงินทั้งบ้านน้องแสงพุทธบอดพุ่นแล้วบ่ได้มาอยู่รอนี่ดอกนวลเบิ่งแล้วนวลรักมาผู้เดียวกินให้มันอิ่มเด้อ ขันมานวลกะบ่ย่านตัวเนาะคนมาส่งเขาคนซื่อๆเนาะ บ่มาดอกไปเก็บเงินปัญญามาเด้ออย่ามาเด้ออันเทพบุตรเทวดาบังหูบังตาพ่อเฒ่าอำนาจไปนี่เด้ออย่ามาพอเด้อ หิวแห้งบ่ อ่ะมันหยังล่ะ ป้าดเราคือสิหิวคักเนาะกินข้าวใหญ่แค้นอีกเด้อตายได้อประเทศนี้ ปกติหลังให้เด้อ
แม่นเว้าหยังอยู่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะอีห่าเอ้ย
นวลจันทร์ คอยบอกเจ้าแล้วว่าจะไปเห็นอีซีอิมซิมน้ำผู้บ่าวผู้เพลว
เอาบ่ได้อีสิ มาส่งเขาเล่าแค้นเขาท่านข่อยบ่เอาปั้นตีหลังให้เขาแล้วก็แค้น
มันจะบ่ตายซะมันเร็วซะ
ตายในคนเฮาเกิดยากกระโดดเนาะเขาบอกคนตายอุ้ย
สิได้แหละ